เอาจริงๆไม่เคยค่ะไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่า จะมาเป็นหนูทุกวันนี้ได้ขนาดเนี้ย คือตอนนั้นด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเรารู้สึกว่าแบบ เท่าที่เรารู้คือเรารู้แค่เนี้ย <laughs> แต่พอมาถึงจุดนี้แล้วคือมันไม่ได้แค่นี้มันแบบ มันใหญ่กว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นมาทุกวันสิ่งที่มีความสุขที่สุดคือ
มีความสุขที่สุดที่ได้มาเป็น LISA ทุกวันนี้แล้วเราสามารถตอบแทนตอนนี้คือ มีกำลังพอที่จะตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ
I am so proud of you, Lisa. I am so proud of you นะครับเอาละครับมาถึงช่วงนี้
Thank you.
let's have some fun นะครับมาถึงช่วงนี้
โอเค
let's have some fun วันนี้ LISA มารายการพี่วูดดี้ทั้งทีนะครับพี่ก็เลยเลือกเกมโปรดของพี่วูดดี้มาเล่นอีกครั้งนะครับกับเกมที่ชื่อว่าเคยหรือไม่เคย เกมนี้ต้องอาศัยอุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับพี่วูดดี้ส่งไปแล้วได้รับเรียบร้อยนะครับถึงมือแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับพี่วูดดี้มีคำถามประมาณ 30,000 ข้อที่จะเล่นในวันนี้
โอ
I'm kidding I'm kidding พูดเล่นครับพูดเล่นครับ
้
เกมนี้เราจะเล่นไปด้วยกันนะครับพอพี่วูดดี้ถามคำถามเราทั้งคู่จะชูป้ายว่าเราเคยหรือไม่เคยนะครับทำสิ่งนั้นนะครับรอบนี้คิดได้ไตร่ตรองก่อนได้เกมนี้มีกฎเดียวคือต้องตอบความจริงห้ามอุบอิบ
พี่วูดดี้จะรู้ได้ไงคะว่าหนูตอบจริง
I know you're not gonna lie to me, Lisa. I รู้ว่า you จะตอบความจริงแน่นอนพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ข้อที่หนึ่งครับ เคยหรือไม่เคย ถ่ายรูปเป็นร้อยแต่เลือกไม่ได้สักรูป
โอ้ ไม่เคยค่ะ
ที่ถ่ายปุ๊บได้ปั๊บเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือถ้าหนู ไม่ยังไม่มีไอถ้าแบบยังรู้สึกว่าไม่ถูกใจนี่ก็จะถ่ายเกิน100รูปก็ถ่ายค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายคือถ้าถูกใจปั๊บโพสต์ได้เลย
ค่ะหยุดเลยแล้วก็โพสต์เลย
LISA และ LISA ต้องมีฟิลเตอร์ไหมครับ
โอ้ of course นิดหน่อยแต่แบบไม่ได้อยากให้มันดูแบบฟิลเตอร์เกินไปค่ะเอ๊ะ เอ๊ะฟิลเตอร์นี่หว่า
รู้เรื่องเหมือนกันเหมือนกันต่อมาเคยหรือไม่เคยแอบร้องไห้เพราะคิดถึงบ้านและครอบครัวที่ประเทศไทย
เคยค่ะ
ล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย
ล่าสุดโอ้โหน่าจะแบบน่าจะหลายปีที่แล้วค่ะ
ของพี่เคยร้องตอนที่พี่เรียนอยู่เนี่ยแหละแล้วก็รู้สึกคิดถึงเงินของพ่อแม่เพราะว่า <laughs> เวลาอยู่อเมริกา ไม่มีเงินจนมากอ่ะข้อต่อมา เคยหรือไม่เคยเอาภาษามาปนกันตอนให้สัมภาษณ์
โอ้ เคย
ไหน เล่าสิเล่าสิ
ด้วยความที่ หนูเป็นแบบว่าคือพูดภาษาไทย เป็นภาษาแรกก็จริงแต่ว่าบางทีแบบว่าคำคำหนึ่งมันแบบมันไม่สามารถ describe ได้ในภาษาไทยเราจะต้องใช้เป็นภาษาเกาหลีหรือภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบตอนให้สัมภาษณ์คือให้สัมภาษณ์มั่วไปเลย <laughs> แล้วก็พี่ล่ามก็จะแบบเหนื่อยไปเลยก็จะแบบโอเคโอเค my turn my turn อะไรเงี้ย สนุกมากค่ะสนุก
ตอนนี้พี่รู้สึกว่าภาษาเอกของเราคือเกาหลีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือมันใช้ทุกวัน มันใช้ทุกวัน ตอนนี้ล่าสุดหนูพูดภาษาไทยแล้วแฟนmember บอกว่าอุ๊ยอยู่ภาษาไทยดีขึ้นนะ ภาษาไทยเหรอแบบอุ๊ย บอกว่า I'm improve ค่ะภาษาไทย
นี่ ภาษาเกาหลีมีคำเท่ๆตอนนี้สักคำไหมสอนพี่หน่อยมีไหมตอนนี้ที่ฮิตมากเลยมีไหม
Let me think แบบอยากได้แนวไหนอะคะ
อะไรก็ได้สอนพี่สักคำหนึ่งที่แบบติดปากตอนนี้ถ้าไปเกาหลีแล้วจะใช้ได้แน่นอน
เทบัก
เคบับ
เทบัก
เทบับ
กอไก่ค่ะเทบัก
เทปักแปลว่า
แปลว่า like oh that's amazing that's great like wow
อยู่พูดอะไรมาหน่อยสิพี่จะได้พูดประโยคนี้
อุ้ยนี่ชุดนี้สวยไหมคะ
เทปัก
Yeah ใช่ค่ะใช่
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ perfect เลยค่ะ
โอเคต่อมาครับเคยหรือไม่เคย
หนูกลัวหนูพูดแล้วมันจะ spoil ไปเลยอะ Oh I don't know very big ใหญ่มาก
ลองเปิดเลยครับ
Oh.
Sleep D สเปรย์กล่อมนอน ตัวช่วยที่ทำให้วูดดี้หลับง่าย หลับลึก หลับสบายครับ เชื่อไหมครับว่าภายใน 3-5 นาที หลับสนิทครับ ปัญหาเรื่องการนอนดูเล็กลงไปเลยครับ ไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องหงุดหงิดจากการนอนไม่พอ กลายมาเป็นคนใหม่ที่ตื่นมาสดใสปลอดโปร่งพร้อมทำงานได้ทั้งวัน สั่งได้เลยครับตอนนี้ที่ Line @Wonder.